เราจะมารีวิว เอากรอบกันนะคะ นี่ยี่ห้อนี้เลย เราจะมาแกะดูกัน มีบีทรูท มีกระเจี๊ยบ มีพุทรา มี อะไรนะ
มัน
มัน มันเฮียอะไรไม่รู้ค่ะ มันจะมากินกล้วยนะ อร่อยนะเนี่ย กล้วยนะจ๊ะทุกคนกล้วย อร่อย มีแครอทด้วย แครอท อุ๊ย เนี่ยนะตกไปวะ ไม่มีตาฝาด แล้วก็มี มีมันม่วงด้วยแต่ว่าหาไม่เจอ นี่มันม่วง นี่ มันกว้าหลัง มันจะมีมันกว้าหลังด้วยนะทุกคน นี่ทุกคน นี่ทุกคนมันกว้าหลัง มันเหมือนเฟรนช์ฟราย เราไม่กล้ากินพุทรา มาลองกินพุทรากันครั้งแรก เฮ้ยเจ้าพุทราวะ กระเจี๊ยบ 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 กระเจี๊ยบนะทุกคน อย่ามาทุกคน